พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
สวัสดีครับพี่ตุ๊กดวงตาตุงคมณีครับ วันนี้ เป็นวันโกนใช่ไหมวันโกนด้วยแล้วก็พี่ตุ๊กอยากจะปิดทอง
อ๋อพี่ไม่รู้หรอกว่าเป็นวันโกนอ๋อพรุ่งนี้วันพระนี่นะวันลอยกระทงนะอ่า
วันนี้วันโกน ใช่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  พี่ตุ๊กก็เลยอยากจะเห็นผมปิดทองก็เลยอยากจะขอปิดบ้าง
ใช่อยากไปช่วยด้วยถ้ามีโอกาสอยากจะได้ไปช่วยแต่ก่อนจะไปช่วยก็คือต้องทำให้เป็นก่อน
ซ้อมมือซ้อมมือ
ซ้อมมือก็เลยให้พี่แก้วมาสอนนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่จะทำการปิดทองพระ
เอาละครับขั้นแรกคือพี่ตุ๊กต้องสมาธิก่อนนะเดี๋ยว
อืม สมาธิเวลาทำนะมีอยู่แล้ว
ก่อนตอนนี้สมาธิก่อนที่จะปิดทองเนี่ยสมาธิก่อนเดี๋ยวผมจะค่อยๆบอกวิธี
อืม
นะครับ
อ๋อจ้ะ
พี่ตุ๊กเริ่มมาสององค์นะครับเป็นหลวงปู่ทวดกับหลวงปู่โต
อ่า
พุทธัง
เดี๋ยวมาชมกันว่าฝีมือพี่ตุ๊กเป็นอย่างไร
สร ณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ปิดแล้วก็ดึงกระดาษขึ้น
สังฆัง
ดึงกระดาษมือขวาดึงขึ้นแล้วก็ค่อยๆลูบเบาๆเบาๆไม่ต้องกดแรงครับ แล้วก็ดึงกระดาษออก ไม่เป็นไรครับขยำ แล้วก็ทิ้ง เดี๋ยวจะปิดแผ่นต่อไปนะครับ จับหลังช้าง ชิ้นที่ชี้เปิด เบาๆตั้งกระดาษไว้ตั้งทองไว้ ปิดให้เหลืองๆไว้นิดนึง พี่ตุ๊กครับ ได้ข่าวว่าเด็กๆไม่ชอบการฝีมือเลย
ตอนเด็กๆงานการฝีมือหรืองานวาดเขียนเนี่ยจะจ้างเพื่อนทำตลอดแลกขนม เธอเอาขนมไปแล้วเธอทำงานให้ฉัน
พี่ไม่ชอบทำหรือว่าอะไรหรือไม่หรือว่าทำไม่
ไม่คิดว่าตัวเองทำได้คือคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ก็เลยไม่ทำซะเลยแล้วก็ไม่ชอบเรียนเลย
แต่อันนี้มัน ยิ่งกว่าการฝีมืออีกนะที่พี่ทำกำลังทำอยู่เนี่ย
ก็พี่ก็ไม่รู้เสร็จแล้วปรากฏว่าเชื่อไหม มาทำงานการฝีมือแล้วก็ ขายนะแล้วก็เอาเงินให้การกุศลไปทั้งหมดเนี่ย1.6 ล้านแล้วนะ ทำตั้งแต่ปี55แล้วหยุดทำมา3-4 ปีแล้วแต่ตั้งแต่ปี55ถึงปี
64เนี่ย
6 61มั้งปี61หรือ62เนี่ยได้1.6 ล้านให้ที่ละแสนที่ละแสนที่ละแสนให้วัดละแสนวัดละแสน
สาธุ
ซึ่งก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะทำได้ แต่พอตัวเองทำได้จำไม่ได้แล้วว่ามันเริ่มต้นจากอะไร แต่พอทำได้แล้วมันเหมือนมีกำลังใจว่าอ้าวฉันทำงานศิลปะได้นี่หว่า
อืม
ก็เลยต่อมาก็เริ่มงานที่สอง งานที่สองทำได้ พองานที่สามทำได้เอาแล้ววะ ก็เลยเกิดความคิดขึ้นมา ทำแล้วต้องทำให้เกิดประโยชน์ ก็คือทำแล้วหาเงินทำบุญดีกว่า ก็เลยเริ่มตั้งแต่เมื่อปี55ให้องค์กรละแสน
อืม
องค์กรละแสน คิดดูสิแก้วได้ 1.6 ล้านอ่ะ
อืม
ได้16ที่อ่ะ 1.6 ล้านอ่ะ ก็เป็นความภาคภูมิใจอยู่จนทุกวันนี้ แต่หลังๆนี้งานเยอะมากไม่มีเวลาทำ
อืม
ก็เลยไม่ได้ทำอะไร แต่ว่า ทุกอย่างเนี่ยทำก็นึกถึงบุญกุศลทั้งนั้น
แต่การปิดทองเนี่ยถ้าเกิดเราไปจ้างเขานะพี่ตุ๊ก
อ่า
องค์ใหญ่อย่างพระประธานเนี่ย
อ่า
หลายแสนนะบางองค์500,000 เฉพาะค่าแรงนะ
เนี่ย พี่เห็นแก้วทำไงพี่ก็เลยมีความคิดว่า เราน่าจะทำได้ อยากไปช่วยแก้วเห็นตั้งหลายทีแล้วแล้วก็เห็นเจี๊ยบเห็นใครต่อใครที่เขาไปช่วยพี่
อืม พี่สุเทพพี่ปุ๊ปิยมาศ
อ่า ใช่พี่ก็บอกว่า วันหลังชวนพี่ไปด้วยสิเวลาไปอะไรอย่างเงี้ยชวนไปด้วยก็จังหวะมันก็ไม่ได้กัน
อืม
จนเห็นแก้ว รู้แล้วว่าแก้วทำมานานแต่ว่าพอดีวันนั้นไอ้ Facebook มันเด้งขึ้นมาก็เลยเข้าไปคุย ก็เลยเป็นโอกาส
ผมก็แนะนำว่าปิดพระที่บ้านก่อนไหมใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ก็เลยเป็นโอกาสดีที่ได้เริ่มต้น บุญบันดาลนะบุญบันดาลให้เรามาเจอกันเพราะปกติเราอยู่วงการเดียวกันเราก็ไม่เจอกันเลย
แล้วเคยไม่เคยคุยกันเรื่องนี้ด้วย
ไม่เจอกันเลยอ่ะเออเราก็ไม่ได้เคยคุยกันเรื่องธรรมะซึ่งพี่ก็ไม่คิดว่าแก้วจะมาทางนี้แก้วคิดว่าพี่จะมาทางนี้ไหมล่ะ
ใช่ ใช่ ไม่คิด
อ่าสุดโต่งกันทั้งคู่อ่ะใช่ไหมแก้วก็รู้นิสัยพี่เอาพูดง่ายๆรู้สันดานพี่อ่ะใช่เปล่าพี่สุดโต่งมาก
<laughs> ใช่
งานศิลปะที่ทำได้ชิ้นแรกทำหลังจากที่ตัวเองไปปฏิบัติมาแล้วแล้วออกมาแล้ว
อื ม
คือตัวเองนิ่งขึ้น ใจเย็นขึ้น มีสมาธิขึ้น แต่ไม่ใช่100%
แต่ก็น้อยกว่า
แต่ดีกว่าเมื่อก่อน
ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ
ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก เยอะมาก ซึ่งคนอื่นอาจจะเห็นว่ามันก็ไม่เห็นจะเยอะเหมือนเท่าคนอื่น เราไม่เทียบกับใครเราไม่เอาเท่ากับใคร
<laughs> อืม
แต่เอาเท่าของเราเมื่อก่อนนี้ เราเปรียบเทียบกับตัวเราเอง มันเยอะแล้ว
เมื่อก่อนน่ากลัวมาก
มันเยอะแล้วสำหรับตัวเรา เราเทียบกับตัวเรา
<laughs> อืม
เราไม่ไปเทียบกับคนอื่น เคยมีเพื่อนคนหนึ่งบอก ไหนบอกมึงไปปฏิบัติธรรมมาออกจากวัดมาแล้วมึงดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ เก่งอย่างงู้นเก่งอย่างนี้ กูก็เห็นเหมือนมึงก็เหมือนคนอื่น เหมือนคนอื่นเขาทำได้
อืม
บอก ก็เลยบอกไปบอก ก็เพราะเมื่อก่อนกูทำไม่ได้ไง
อืมใช่ไหม
ก็ตอนนี้กูทำได้ไง เพราะฉะนั้นกูก็ว่ากูเก่ง แต่ไม่ได้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร แต่เปรียบกับตัวเอง เปรียบกับตัวเองเราพูดได้เลยว่าเราเก่งขึ้นอ่ะ ถูกป่ะ เพราะเมื่อก่อนเราไม่ได้อ่ะใจเย็นขึ้นยับยั้งชั่งใจขึ้น
ใจเย็นขึ้นเนี่ยเออเมื่อก่อนเนี่ย
ฟังคนอื่นมากขึ้น ชี้นิ้วเข้าหาตัวเองมากขึ้น
แต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้แววตาพี่ตุ๊กก็เปลี่ยนไปเยอะ
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไปเยอะ
จริงเหรอ
จริง
เออ มีคนนึงบอกไอโยทัศวรรณโยนี่สนิทกัน
ๆอืม
โทษนะพูดมึงมึงกูกูบอก มึงอะดีขึ้นแม้กระทั่งสายตา
เห็นไหมผมยังรู้สึกเลย <laughs>
โยมบอกมึงอะดีขึ้นแม้กระทั่งสายตาแล้วที่พยายาม คือเราก็พยายามทำตัวเราด้วยแล้วก็เราว่ามันมาจากข้างในด้วยมั้งเราอาจจะสบายใจขึ้นหรือว่า ไม่เครียดไม่อะไรเหมือนเมื่อก่อนไม่มีเรื่อง ที่มันกวนตัวกวนใจมากนักเราก็สบายสบายสบาย
ผมได้เจอตัวเองเนี่ยที่ไม่ค่อยได้ที่ไม่เคยค้นหา
ไม่ได้หาตัวเองเลยไม่ได้หาตัวเองเลยมองแต่คนอื่น
ใช่ อืม
ใช่ไหม
ได้เจอตัวเองเลย
แล้วปรากฏว่ามีพระอาจารย์องค์หนึ่งพระอาจารย์เอกชัย ที่ วัดใหม่ศรีลมเย็นที่เชียงราย
อืม
ท่านก็บอกคุณตุ๊กอะมาปฏิบัติธรรมมาอะไรอย่างเงี้ยดีแล้ว แต่อย่างหนึ่งที่อยากให้แก้ไขคือดวงตา
แน่เห็นไหม <laughs> ชื่อดวงตาด้วย
อ่า บอกอยากให้แก้ไขคือดวงตา
ตรงเนี้ยประโยคเนี้ยพี่รู้ตัวเองมันอยู่แล้ว
เรารู้ตัวเรารู้ตัวเพราะว่าตาเราแข็ง
อ่า
ตาเราแข็งตาเราดุ แล้วนิสัยส่วนตัวก็เป็นคนดุอยู่แล้วไงแล้วก็เสียงดังโผงผาง มันก็เป็น ตาแบบจะกินเขาอ่ะ อืม
ใช่เมื่อก่อนพี่ตุ๊กเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเสียงก็เปลี่ยนนะตอนนี้พี่ตุ๊กก็เปลี่ยน
เป็นเออเหมือนยักษ์ เปลี่ยนไหม
เสียงก็เปลี่ยนเป็น
เสียงก็ซอฟลง
ไม่แหลมไม่แข็ง
ซอฟลงใช่ไหม
ไม่แข็ง
มันก็อาจจะ หรือเป็นเพราะว่าเราแก่แก้ว
ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ไหมแก่แล้วฤทธิ์เยอะก็ยังมีเนาะ
ไม่เกี่ยว มี
ไม่ใช่แก่นะแต่คิดว่าเป็นเพราะว่าเราไปเจอครูบาอาจารย์ที่เราถูกจริตด้วยแล้วท่านก็สอนเราเนี่ยแหละ
อืม
ก็มีพระอาจารย์เอกชัยใช่ไหมแล้วก็มีหลวงพ่อกล้วยพระสำราญธรรมธุโรวัดป่าธรรมอุทยานที่ขอนแก่น
อืม
แล้วก็มีเชื้อมาจากหลวงพ่อจรัญก่อนหน้านั้นแล้วหลวงพ่อจรัญองค์แรกเลย แล้วก็มาหลวงพ่อกล้วยแล้วก็มาพระอาจารย์เอกชัย ตอนนี้ก็มาพระอาจารย์คม
อืมอาจารย์คม
พระอาจารย์คมพระอาจารย์คมมาบ้านนี้หลายครั้งแล้วนะ
เอาเลยฮะอืม
มาฉันเพลท่านน่ารักมากท่านเมตตามาก ก็เนี่ย พอคือเมื่อก่อนในชีวิตก็ไม่เคยคิดว่าจะไปหาพระหาเจ้า <laughs> พวกเราอ่ะ
ใช่ใช่ พวกเราอ่ะพวกเราอ่ะ
ก็ทำบุญไหมทำนะทำบุญนะแต่ก็ทำทำไปอ่ะ
<laughs> เออ
ก็ just แค่ทำทำไปใครเขาทำก็ทำกันอะไรอย่างเงี้ย
ทำตามเขาไม่ได้ทำด้วยใจอะ
ทำตามเขาด้วยแต่ว่าก็อยากได้บุญอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอยากได้บุญก็ทำทำไป แต่หลังๆนี่มันก็คือ เราก็รู้ว่าเราทำบุญเพื่ออะไรอย่างเงี้ย ก็ใจเย็นขึ้นใจเย็นขึ้น
มากมาก
แต่ก็ยังถามว่าฤทธิ์เดชยังมีไหมยังมีอยู่นะมันไม่ได้100%มันอยู่ที่ว่าช่วงไหนเรา
มันไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนไงเมื่อก่อนมันง่าย
แต่เมื่อก่อนมันไม่มีอะไรดึง
<laughs> เพราะว่าแผงฤทธิ์
เมื่อก่อนมันไม่มีสติเลยแก้วไม่มีสติ
เมื่อก่อนเพราะแผงฤทธิ์
ก็กินเหล้า
อืม
สูบบุหรี่เล่นการพนันทุกอย่างเอาทุกอย่างที่ผู้ชายทำดวงตาทำหมดทุกอย่าง จนใครเขาเห็นไม่เห็นว่าเป็นผู้หญิงแล้วคนจะมาจีบยังไม่กล้ามาจีบเลยอ่ะกลัวไปหมดเลยอ่ะ กลัวดวงตากันน่ะ คิดดูสิ ว่ามันน่ากลัวจริงๆนะเมื่อก่อนเนี่ยน่ากลัวจริงๆ
ใช่ไงผมรู้สึกเลยอ่ะ
เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราเกิดมาผิดเพศมากเลยอะเมื่อก่อนเนี่ยเราอยากเป็นผู้ชายอะ ก็ชีวิตดีขึ้นแก้วชีวิตดีขึ้นเยอะมาก มีความสงบในใจมากขึ้น
ด้วยตัวเองด้วยนะใช่ไหม
ด้วยธรรมะ
ไม่ใช่หมายว่าเราปฏิบัติเราน้อมมาปฏิบัติด้วยตัวเองด้วยเพราะฟังอย่างเดียวมันไม่ได้ผลพี่
ด้วยธรรมะ ใช่ ไม่ได้ต้องเอามาปฏิบัติด้วยใช่
มันต้องปฏิบัติด้วย
ก็จริงๆแล้ว หลวงพ่อก็สอนเหมือนที่พระพุทธเจ้าสอนนั่นแหละเพียงแต่ว่าท่านให้เราฝึกเรื่องสติท่านถามเราก่อนเลยไปวัดครั้งแรกกินข้าวเป็นหรือยัง
หึ
กินข้าวเป็นหรือยัง คือกินข้าวด้วยสติหรือกินข้าวด้วยความโลภหรือ
อ๋อ
อะไรต่ออะไรเนี่ยเราไม่เข้าใจแล้วบอกกินเป็นที่หลวงพ่อโตมาป่านนี้เถียงอีกนะเถียงท่านอีก
อืม
ปรากฏว่าท่านก็บอกก็กินทางโลกนะสิคือหิวแล้วอยากกินด้วยความอยากนั่นแหละกิเลสทั้งนั้น
อืม
ถ้ามีสติเนี่ยมันจะคิดได้ว่าเรากินเพื่อให้ชีวิตมันประทังเพื่อความอยู่รอด
อืม
กินพอเมื่อไหร่ก็หยุดกินแต่ไอ้กินด้วยความอยากเนี่ยมันไม่จบสักทีมันก็อยากโกยอยากกินอยากอะไรเข้าไป
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าความอยากเป็นที่ตั้งอะไรเงี้ยท่านก็บอกให้ฝึกสติไปเรื่อยๆเนี่ยให้มองพวกเนี้ยไปเรื่อยๆชีวิตประจำวันเนี่ยแหละ ซึ่งจริงๆเนาะก็ไม่ต้องไปดูอะไรก็ดูชีวิตประจำวันเราไปเนี่ยแหละทุกอย่างเป็นครูหมดอ่ะ
อืม แต่เมื่อก่อนเราไม่สนใจ <laughs> เราไม่สนใครเตือนก็ไม่เชื่อ
พูดเรื่องสติพูดเรื่องสติบอกเราก็สติดีถ้าสติไม่ดีก็อยู่โรงพยาบาลบ้าแล้วดิ
<laughs> ใครห้ามก็ไม่ฟัง
เนี่ยเถียงอีกนะมีเถียงนะมีเถียง ก็เห็นผลดีเกิดขึ้นมากมายในชีวิต
เนี่ยอย่างงานอย่างเงี้ยงานปิดทองเนี่ย พี่ตุ๊กมองว่าง่ายไหม ถ้าที่เห็นคนนู้นคนนี้ปิดเป็น
พี่นึกว่ายากพี่นึกว่ายากกว่านี้
อืม
พี่นึกว่ายากกว่านี้ คือกลัวไม่เนียบ ไปอยู่บนพระซึ่งคนจะต้องมากราบไหว้ไง
แต่ไม่เกี่ยวว่าฉันจะทำได้ไหมฉันจะอดทนไหมเพราะมันต้องใช้จิตต้องนิ่งมากนะ
คิดว่าได้อยู่แล้วคิดว่าได้อยู่แล้วถ้าไม่ได้ไม่เรียกแก้วมาสอนหรอก
อืม อืม
คิดว่าตัวเองทำได้ ถามว่ามีสติสตังหรือว่ามีความอดทนไหมมีแล้วไงตอนหลังเนี่ยมี
แต่ตอนนี้ไม่มีเพราะพี่ต้องขยับแค่องค์พระพี่ไม่ต้องขยับถาด
ตอนหลังเนี่ยความ <laughs> หมุนทั้งถาดหมุนทั้งถาด
เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อครับตอนนี้ให้พี่ตุ๊กตั้งสมาธิกับแผ่นทองแต่ละแผ่นนะครับ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ